สวัสดีพี่น้อง นี่ วันนี้นี่ใบมะกรูดตะไคร้ ต้นหอมผักชี หอมแดงพริกขี้หนูมะนาว เดี๋ยวมาซอยกันพี่น้อง นี่ของดีแม่กลองพี่น้อง พิมพ์รัด ของดีแม่กลองหอยดองพี่น้อง หอยดอง แม่กลอง ไปเดี๋ยวซอย ต้นหอมผักชีตะไคร้หอมแดงพริกขี้หนูกันแล้วก็ มายำกันพี่น้องวันนี้กินหอยดองยำ หมดไหม น่าจะหมดอยู่ โอ้โหสีสันน่ากินมากเลยน้อง ไปเดี๋ยวซอยพริกซอย เครื่องยำกัน นี่ก่อนจะใส่เครื่องพี่น้องนี่ผงชูรส ช้อนครึ่ง เกลือสักหน่อยพี่น้อง บีบมะนาวลงไป วันนี้กินของดีแม่กลองกันพี่น้องหอยแมงภู่ หอยดอง นี่ปรุงแค่นี้เลยนะเดี๋ยวใส่เครื่องพี่น้องเดี๋ยวซอยเครื่องใส่กัน ไปเดี๋ยวจะใช้ซอยเครื่องก่อน ซอยตะไคร้พี่น้องโอ้โหตะไคร้อ่อนๆเลยพี่น้อง สีชมพูเลย ซอยใบมะกรูดพี่น้อง ซอยเครื่องทั้งหมดเลยพี่น้องต้นหอมผักชีซอยไปหยาบๆ เสร็จ ไหนจะใช้ชิมน้ำหน่อยนี่นะน่ากินไหมพี่น้อง จะใช้ชิมน้ำหน่อย โอ้ยได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเครื่องใส่เลย เครื่องทั้งหมดใส่ไปเลย ยำพี่น้อง ยำหอยดองแม่กลอง ทีเด็ดเลย ใส่ไปหมดเลย เครื่องเยอะๆอร่อยพี่น้อง โอ้โห พี่น้องดู นี่ นัวเลยไหมพี่น้อง นัวเลยไหม ของดีแม่กลองพี่น้อง ดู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  พี่น้อง โอ้โห น่ากินมากพี่น้อง ดูดูดู เครื่องแน่นๆพี่น้อง บีบมะนาว ผงชูรส เกลือ แค่นั้นเองพี่น้อง ซอยพริก ซอยหอม ซอยใบมะกรูด ซอยตะไคร้ โอ้โห ต้นหอมผักชีใส่เข้าไป นี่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  เป็นไงพี่น้อง น่ากินไหม ไป เดี๋ยวไปดูตาชัยเอาผักมาให้ดู ตาชัยจัดผักไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ยำหอยดองแม่กลอง ผักก็มีสองอย่างพี่น้อง แตงฟ้ากับผักกาดขาว อ่อนๆเลยพี่น้อง มื้อนี้อร่อยข้าวหมดหม้อแน่เลย วันนี้กินยำกันพี่น้อง ยำหอยดองแม่กลอง ทีเด็ดของแม่กลองพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะ ขอบพระคุณมากพี่น้อง ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดด้วยพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดี